ฮัลโหล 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 ว่าดู Google Map ผิดเดินผิดด้านเลย <laughs> บัสมันอยู่ฝั่งนู้น ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่episode 2นะคะของ Nadear in London นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาแบบรีบมากผมก็ยังไดร์ไม่เสร็จแล้วก็ ติดอยู่กลางฝนนะคะ ตอนนี้อยู่bus stop แล้ว วันนี้นะคะก็คือเป็นวันแรกที่จะเข้าไปดูหอเลย เพราะว่าตั้งแต่เราจองห้องแล้วก็book ห้องเนี่ย ก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าหอเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เขามี inspection นะคะ ก็แบบพวก inventory inspection ดูว่าข้าวของอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหรือเปล่า ไม่รู้ได้ยินไหม <laughs> แต่เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็รอ bus อยู่ที่station เนาะ ก็ ตอนนี้จริงๆก็สายนิดนึง เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าห้องเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็จะให้ทุกคนดูนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวควรที่จะ move in พรุ่งนี้ แต่ว่าplan changes and I'm not moving in tomorrow anymore, so เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ยินมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าข้างนอกเสียงดังมาก ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราลองไปชมห้องกันเนาะ โอเคแล้วก็ดูห้องแล้วลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณแถวแถวบ้านนี่มีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่โรงแรมก่อนนะคะแล้วเมื่อกี้คือดีมากแล้วก็คือไปเจอกับคนที่เขาเป็นเหมือน inspection นะคะ ก็ inventory inspection ก็คือช่วยได้เยอะมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวตอน move in น่าจะต้องแบบดูอีกว่าแบบมีอะไรบ้าง เพราะว่าต้องแบบมีเรื่องค่าน้ำค่าไฟ ค่า Wi-Fi ติดตั้ง Wi-Fi อะไรแบบนี้อีก ตรงนี้ก็จะเป็น Sainsbury นะคะ ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วข้างหน้าเดียเนี่ยก็จะเป็น Underground แล้วก็ bus station ก็คือไปโรงเรียนได้ง่ายมาก ตรงนี้เดินมาแป๊บเดียวเองนะ ก็ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถึงแบบ feel วงเวียนอนุสาวรีย์กลมๆอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงเนี้ย construction ตลอดเลย โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ก็ สะดวกแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบมีWagamama มีบาร์มี movie theater อะไรแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ เย็นมากเหมือนว่าเดินมาผิดทางเดี๋ยวนะ เช็คก่อน อ้าวเดินผิดทางจริงๆด้วย เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นนะคะ
The next day.
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเช้านะคะ ก็ โอ้ยสภาพเพิ่งตื่น ดูตาบวมด้วยอ๋อก็ งานยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวต้องไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวขึ้นมาทำงาน แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่ British Library เพราะเราต้องไปปั่นงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู Library ที่นี่นะคะ โดยว่ามีปัญหาทางด้าน transfer เงินมาที่ landlord เนาะ แล้วก็คือต้องรอจนกว่า landlord เขาจะ receive ซึ่งเงินก็ transfer แล้วได้ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้รอแค่ว่า landlord บอกว่าเนี่ยเขาได้ตังค์แล้ว เราก็จะสามารถ move in ได้นะ ก็หวังว่าภายในอาทิตย์นี้ก็จะได้เราจะได้ ออกจากโรงแรมสักทีเนาะแล้วก็แบบ settle นี่ก็เดี๋ยว ต้องนั่งบัสไปนะคะ ข้ามถนนไปแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนู้น แล้วทีนี้ก็นั่นแหละ ตอนนี้ไม่มีคนโอเค กลับมาแล้ว สรุปว่าดู Google Map ผิดเดินผิดด้านเลย <laughs> บัสมันอยู่ฝั่งนู้น โอเค ได้บัตรแล้วนะคะ เป็นบัตร Library เนาะ ก็ ต้องมาทำตรงนี้นะคะ มีรูปด้วย แล้วก็จะสามารถเข้าไปอ่านหนังสือในแบบแต่ละห้องของเขาได้ ซึ่งมันก็จะมีห้องที่ชื่อว่า Humanity ก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายนั่นเอง แล้วก็มีแบบ Science Math อะไรแบบนี้เยอะมากๆเลย แต่เขาจะไม่ให้เราเอาหนังสือออกมาเนาะ ก็เด็กก็มาอ่านหนังสือตรงนี้ค่อนข้างบ่อยตอนเด็กๆ แต่ว่าได้แค่ข้างนอก เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ 18 เขาไม่ให้ register นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอก ตรงข้างหลังนี้ โอเค เขาบอกให้เอาของใส่เข้าไปในถุงแล้วก็เอา coat ออกนะคะ เพราะว่า ต้องเอาแบบปากกาแล้วก็highlighter ก็ต้องเอาเก็บเอาไว้กับเขาด้วย เขาไม่ให้เอาเข้าไปใน reading room เนาะก็นี่เรากำลังเดินไปที่ reading room แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่ให้ vlog แหละ ก็เดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างใน ตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว ก็อ่านหนังสือไปจริงๆ ตอนนี้5 โมงเองนะ <laughs> เพิ่งจะ5 โมงแต่ว่ามันค่อนข้างมืดเร็ว เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวก็เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านแล้ว เพราะว่าหิวข้าวมากแล้วมันก็แบบไม่อยากให้ดึกกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นไปกว่านี้ ฮัลโหลทุกคนก็กลับมาเจอกันที่โรงแรมอีกแล้วนะคะ แต่ว่านี้เป็นวันใหม่แล้วนะ เมื่อวานนี้ก็คือกลับมาทานข้าวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย แต่วันนี้มีข่าวดี ก็คือ landlord นะคะบอกว่าเขาได้รับเงินแล้วนะคะ ก็เพิ่งมีอีเมลมาจะจะเลยเมื่อกี้ลงไปทานข้าวแล้วก็คือแบบว่า นี่เขาส่งอีเมลมาจะได้ย้ายเข้าสักทีนะคะ ออกจากโรงแรมสักทีเพราะว่าคือแบบอยู่โรงแรมหลายวันมากแล้วก็ เอากระเป๋าไปก่อนสองใบแล้วก็คือ อะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยสำหรับพรุ่งนี้คืนนี้อาจจะนอนที่โรงแรมก่อน แต่ว่าของสำคัญอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือเอาไปที่บ้านให้หมดเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ไปซื้อของนะคะ เพราะว่ายังต้องซื้อของเข้าบ้านอีกพวกปลอกหมงปลอกหมอน เย้ check out แล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของที่มูจิ แล้วเดี๋ยวจะย้ายเข้าบ้านแล้ว ปั๊ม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  โอเค let's go. อ๋อ hello Trey 我们要走了 let's go 卡จ้า Hello, hello, hello. Yeah, new shopping. <laughs> What? I know this. Yeah. ของเยอะมาก ของเยอะมาก มีข้างหลังนู้นอีก ว้าว รวมกันนั่ง200กว่าปอนด์ Hello. เย่เขาใส่ถุงให้หมดแล้ว Oh, it actually fits inside here. นี่ถุงแบบโคตรใหญ่ใหญ่มาก ถุงใหญ่มาก Trey.
No, you can't see how large this is
Yeah, you can't see.
unless you put a suitcase.
Yeah, ใหญ่มาก นี่คือกระเป๋า นี่คือ <laughs> ถุง <laughs> I didn't know that. อ๋อไม่ได้โชว์ตรงนี้เลยอ๋อ there's view อันนี้เป็นโรงหนังนะคะ แล้วก็มี ขายสบู่ มี Argos ตรงนี้ก็คือขายทุกอย่างเลย แต่ว่ามันเป็นออนไลน์ แล้วก็แบบของต่างๆ here I mean H&M อยู่ตรงนี้ โอเค เย่ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไป going to the apartment right now, to the flat. เย่ เจอกันที่ห้อง ก็ตากผ้าแล้วก็ของในห้องครัวรกมากเลยเมื่อวานนี้มาทำอันนี้แล้วก็ในห้องนอนก็ยังรกอยู่เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำฮีเตอร์กันยังไง ชึบชึบชึบ เอ๊ะ โอ้不是谁在โอเคมีคนโทรมา Hello Okay, yeah.
What is this?
Tablet. This 也是要。ฮัลโหลกลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็มุมเดิมเนาะเดี๋ยวไปซื้อจานมาเพิ่มแล้วก็หมอนอะไรแบบนี้อย่างที่เห็นนะ ก็ต้องจัดจานก่อนนะคะ ก็จะให้ดู kitchen นะตอนนี้ ตอนนี้สภาพ ก็คือ ประมาณ 5:26แล้วนะคะ แต่ว่าดูนี่ดูห้องเรา นี่ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ดีใจมาก แล้วก็นี่ closet ก็เรียบร้อยแล้วปามปามพามพามของรองเท้าวางดีมาก ห้องน้ำนะคะก็นี่พามเสร็จแล้ว ก็โอ้ จะบอกว่านานมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเสื้อที่แขวนอยู่เนี่ยจะเอาไปพับแล้วก็เก็บแล้วนะ ก็คือตรงนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ห้องนี้ก็ยังโล่งๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรกับห้องนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าขี้เกียจมากเลย EP นี้ก็คือจบที่เดียแบบว่า เรียบร้อย ตกแต่งบ้าน ไม่ใช่ตกแต่งบ้านสิแบบย้ายของเข้าบ้านเรียบร้อยนะ อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็นั่นแหละอย่าลืมมาดูมาชมชีวิตเดียที่อยู่ในอังกฤษเนาะยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
กำลังจะเดินไปฉีดวัคซีนที่บูธแล้ว